ข้อ 1 ผลบวกของ 8 พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต 5 บวก 10 บวก 15 บวกจุดๆๆ คือข้อใด กไก่ 140 ขอไข่ 160 คอควาย 180 งองู 200 จากสูตรนะคะ a 1 เท่ากับ 5 d เท่ากับ 10 ลบ 5 ก็จะได้เท่ากับ 5 นะคะ จากสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน 2 2a 1 บวก d คูณ n ลบ 1 นะคะ แทน Sn คือเป็น s 8 นะคะ จะได้ 8 ส่วน 2 คูณกับ 2 คูณ 5 บวก 5 คูณ 8 ลบ 1 นะคะ ก็จะได้ 4 คูณ 10 บวก 35 เท่ากับ 180 ค่ะ ดังนั้นข้อ 1 ตอบ 180 นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อมาข้อ 2 ค่ะ โจทย์มีให้ว่า ผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของอนุกรมเลขคณิต 2 บวก 9 บวก 16 บวกจุดๆๆ บวก 135 ช้อยข้อแรกนะคะ กไก่ 1330 ขอไข่ ลบ 1330 คอควาย 1370 งองู ลบ 1370 จากสูตรนะคะ an เท่ากับ a 1 บวก n ลบ 1 คูณ d แทน an เป็น 135 นะคะ เท่ากับ 2 บวก n ลบ 1 คูณ 7 นะคะ 7 ได้จากไหนก็คือ 9 ลบ 2 เท่ากับ 7 นะคะ ดังนั้นก็จะได้ 133 เท่ากับ n ลบ 1 คูณ 7 133 มาจากไหนก็ 135 ลบ 2 นะคะ แล้วก็จะได้ 133 จากนั้นก็นำ 7 มาหารกับ 133 นะคะ ก็จะได้ 19 เท่ากับ n ลบ 1 ก็จะได้ 20 เท่ากับ n นะคะ ก็คือ n เท่ากับ 20 ต่อไปใช้สูตร Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณ a 1 บวก an นะคะ แทนได้ว่า s 20 เท่ากับ 20 ส่วน 2 คูณ 2 บวก 135 ก็จะได้ 10 คูณ 137 เท่ากับ 1370 นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ ข้อคอควายนะคะ ข้อ 3 ผลบวกของจำนวนคู่ตั้งแต่ 20 ถึง 400 คือข้อใด กไก่ 40,110 ขอไข่ ลบ 40,110 คอควาย 36,110 งองู ลบ 36,110 นะคะ จากโจทย์ที่ให้มาก็จะใช้สูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นะคะ an ก็จะเป็น 400 a 1คือ 20 บวก n ลบ1คูณกับ 2 นะคะ 400 เท่ากับ 20 บวก 2n ลบ 2 ก็จะได้ 400 เท่ากับ 18 บวก 2n 2n เท่ากับ 382 n เท่ากับ 191 นะคะ จากสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณ a 1บวก an นะคะ จะแทนได้ว่า s 191 เท่ากับ 191 ส่วน 2 คูณ 20 บวก 400 เท่ากับ 191 คูณ 2 คูณกับ 420 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 40,110 นะคะ เป็นคำตอบของข้อที่ 3 ก็คือกไก่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ